ในส่วนของกองทุนเองแล้วเนี่ยไม่มีการเขียนผลตอบแทน เพื่อที่จะบอกนักลงทุนชักชวนนักลงทุนให้มาลงทุน เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ให้นักลงทุนระวังมากๆนะคะว่าอย่าเชื่อหากสนใจจริงๆ อย่าไปลิงก์เข้ากับเพจที่เขามีตรวจสอบข้อมูลจากช่องทางอื่น ปกติถ้าเขาอ้างอิงชื่อบริษัทอะไร โทรศัพท์ไปที่บริษัทนะคะ เข้าไปดูใน Google เลยหาข้อมูลหลายๆทาง เพื่อเช็คสอบว่าข้อมูลที่ตัวเองได้มานั้น เป็นข้อมูลจริงหรือเป็นข้อมูลหลอก สิ่งแรกที่อยากจะให้นักลงทุนหรือประชาชนตระหนักรู้ก็คือเอ๊ะก่อน อะไรก็ตามที่ให้ผลตอบแทนที่ดีเกินจริง มันมีจริงด้วยจริงหรือเปล่านะคะ อันนั้นสิ่งแรกนะคะ ส่วนมากเนี่ยเขาจะนำเราไปสู่ผลตอบแทนที่ดีมากเกินไป ซึ่งอันนี้ต้องเอ๊ะก่อนเลยนะคะพอเอ๊ะแล้วเนี่ยถ้าเราไม่มีความรู้ความเข้าใจต้องถาม หรือต้องเข้าไปในอย่างที่เรียนให้ทราบหาข้อมูลรอบตัวให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ